สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คุยข่าวรอบโลกกับ VOA Thai นะคะ ประจำวันอังคารที่ 8 กุมภาพันธ์ 2565 ตามเวลาประเทศไทยนะคะ วันนี้อยู่พร้อมหน้ากัน 3 คนนะคะ ดิฉันนิธิกาญจน์ กำลังวรรณ คุณรัตพลอ่อนสนิท และคุณคมสันศรีธนวิบูลย์ชัย ร่วมคุยข่าวกับดิฉันในเช้าวันนี้นะคะ หลากหลายประเด็นที่จะต้องคุยกันวันนี้ ทั้งเรื่องการเยือนเอเชียของรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐนะคะ นัด 2 ความตึงเครียดระหว่างประเทศก็ยังคงคุกรุ่นกันอยู่นะคะ สถานการณ์โควิดก็ยังไม่ซาไป มีเรื่องราวทางวิทยาศาสตร์สุขภาพมาฝากกัน และจะปิดท้ายกันด้วยซูเปอร์โบว์นะคะ ที่จะมีขึ้นในสุดสัปดาห์ที่จะถึงนี้นะคะ แต่ไปเริ่มกันที่ภารกิจเยือนเอเชียของรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐกันก่อน ซึ่งก็จะเยือนประเทศในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกอีกครั้งนะคะ ตั้งแต่วันจันทร์ตามเวลาสหรัฐ ทริปนี้เนี่ยมีประเด็นที่สำคัญน่าสนใจอย่างไรบ้างคะ คุณรัตพลคะ
ครับมองได้หลายประเด็นทางยุทธศาสตร์เลยคุณนิติการ ครั้งนี้เป็นครั้งที่2นะครับที่รัฐมนตรีแอนโทนีบลิงเคนเนี่ยเดินทางเยือนภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกนะครับเริ่มในวันจันทร์ก็คือวันนี้ตามเวลาสหรัฐนะครับโดยแผนการเยือนเนี่ยมีทั้งประเทศอย่างออสเตรเลียซึ่งเป็นประเทศใหญ่ประเทศญี่ปุ่นเกาหลีใต้นะฮะแล้วก็รวมถึงประเทศอย่างฟิจิด้วยนะครับญี่ปุ่นกับเกาหลีใต้เนี่ยจะไปพบกันที่ฮาวายนะ โดยจุดเน้นสำคัญของการเยือนในแปซิฟิกครั้งนี้เนี่ย ถือว่าเป็นครั้งแรกของการเริ่มต้นปีนะฮะ 2565 แล้วก็รัฐมนตรีบลิงเคนเนี่ยบอกว่าจะเป็นการเน้นย้ำถึงความร่วมมือต่างๆนะครับ หารือที่ออสเตรเลียเนี่ยจะเกิดขึ้นที่นครเมลเบิร์นนะครับโดยจะมีตัวแทนอีก3ประเทศในกลุ่มที่เรียกว่า The Quad เนี่ยร่วมประชุมด้วยซึ่งก็ได้แก่นอกจากสหรัฐแล้วเนี่ยก็จะมีออสเตรเลียอินเดียแล้วก็ญี่ปุ่นนะ เป้าหมายของกลุ่มประเทศควอดก็คือว่าจะคุยเรื่องนโยบายด้านต่างๆซึ่งรวมถึงความร่วมมือเรื่อง climate change หรือว่าสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงผิดธรรมชาตินะครับ เรื่องการจัดหาวัคซีนโควิด -19 ให้กับประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก่อนหน้าการประชุมสุดยอดระหว่างผู้นำสหรัฐญี่ปุ่นในเดือนพฤษภาคมนี้ด้วยนะครับ ส่วนที่ฟิจินะฮะซึ่งก็เป็นประเทศหมู่เกาะนะฮะทางรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐก็จะประชุมร่วมกับรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีของฟิจิแล้วก็ผู้นำประเทศอื่นๆผู้นำของประเทศคนอื่นๆนะครับที่ฟิจิประเด็นที่สำคัญเนี่ยก็คือเรื่อง climate change นะครับแล้วก็เรื่องนโยบายความมั่นคงในมหาสมุทรแปซิฟิกตอนใต้นะฮะซึ่งครั้งนี้เนี่ยก็มีประเด็นร้อนเข้ามาเกี่ยวข้องนะเพราะว่าขณะนี้เนี่ยมีรายงานว่าจีนกำลังสนใจที่จะขอปรับปรุงลานบินบนเกาะแห่งหนึ่งของประเทศคิริบาตินะครับซึ่งอยู่ไม่ไกลจากฟิจิแล้วก็อยู่ห่างจากรัฐฮาวายของนิวยอร์กเนี่ยเพียงราว 3,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับโดย นักวิเคราะห์นะฮะก็ได้บอกว่าครั้งนี้เนี่ยสะท้อนให้เห็นว่าเป็นขอบข่ายแล้วก็ความรวดเร็วของจีนที่ขยายอย่างรวดเร็วมาที่บริเวณดังกล่าวนะครับ และที่รัฐฮาวายนะครับรัฐมนตรีบลิงเคนก็มีกำหนดที่จะหารือกับ รัฐมนตรีต่างประเทศของญี่ปุ่นนะฮะกับเกาหลีใต้เกี่ยวกับประเด็นปัญหาเกาหลีเหนือเรื่องการทดสอบขีปนาวุธที่เกิดขึ้นมาแล้วหลายครั้งอย่างที่เราทราบข่าวกันนะครับ การกลับมาเยือนย่านเอเชียแปซิฟิกอีกครั้งหนึ่งของรัฐมนตรีบลิงเคนเนี่ย มีขึ้นไม่กี่วันนะฮะหลังจากที่ผู้นำของจีนและรัสเซียนะซึ่งก็คือประธานาธิบดีสีจิ้นผิงแล้วก็ประธานาธิบดีวลาดิมีร์ปูตินเนี่ยได้ประกาศระหว่างการเปิดกีฬาโอลิมปิกฤดูหนาวที่ จีนเป็นเจ้าภาพเนี่ยเรื่องหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์ระหว่างจีนกับรัสเซียอย่างไม่มีข้อจำกัดนะเพื่อที่จะคานอำนาจสหรัฐแล้วก็ทั้งสองประเทศมหาอำนาจนั้นก็ต้องการที่จะสร้างระเบียบโลกขึ้นใหม่ภายใต้พื้นฐานคำนิยามสิทธิมนุษยชนแล้วก็ประชาธิปไตยที่เป็นคำจำกัดความของจีนแล้วก็รัสเซียครับคุณนิติการครับ
นั่นก็เป็นความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นนะคะเอาละค่ะขยับกลับมาที่ฟากฝั่งตะวันตกกันบ้างก็เข้มข้นเหมือนกันนะคะเพราะว่าทางประธานาธิบดีรัสเซียวลาดิเมียร์ปูตินก็ได้ร่วมหารือกับทางประธานาธิบดีฝรั่งเศสเอมานูเอลมาครองที่กรุงมอสโกเมื่อวันจันทร์นะคะเพื่อที่จะหาทางออกเรื่องวิกฤตบริเวณพรมแดนรัสเซียกับยูเครนนะคะในช่วงเริ่มต้นการประชุมเนี่ยประธานาธิบดีมาครองของฝรั่งเศสก็กล่าวกับประธานาธิบดีปูตินของรัสเซียว่าการหารือครั้งนี้อาจเป็นจุดเริ่มต้นในทิศทางที่ควรจะเดินไปก็คือเรื่องการลดระดับความตึงเครียดการหลีกเลี่ยงสงครามและสร้างสภาพที่นำไปสู่ความเชื่อมั่นเสถียรภาพและความชัดเจนกับทุกฝ่าย แต่ว่าก่อนการหารือจะเริ่มขึ้นเนี่ยนะคะโฆษกรัฐบาลรัสเซียก็กล่าวว่าสถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นนั้นซับซ้อนเกินกว่าที่จะคาดหมายว่าจะมีความคืบหน้าใดๆเกิดขึ้นในการหารือเพียงแค่ครั้งเดียวและว่ายังไม่มีอะไรใหม่จากทางชาติตะวันตกเกี่ยวกับการรับประกันความมั่นคงปลอดภัยของรัสเซียเลยที่ผ่านมาเนี่ยรัสเซียได้ส่งกำลังทหารไปมากกว่า 100,000 คนประจำการบริเวณชายแดนติดกับยูเครนนะคะโดยชาติตะวันตกก็กังวลว่าประธานาธิบดีปูตินเนี่ยอาจจะส่งทหารบุกเข้าไปในยูเครนได้ตลอดเวลา ซึ่งทั้งสหรัฐฝรั่งเศสและนาโต้ก็ปฏิเสธข้อเรียกร้องของรัสเซียที่ต้องการให้องค์การนาโต้นั้นปฏิเสธการยอมรับยูเครนเข้าเป็นสมาชิกนะคะ โดยหลังการหารือกับประธานาธิบดีรัสเซียในวันจันทร์เนี่ยประธานาธิบดีมาครองก็จะมุ่งหน้าต่อไปที่กรุงเคียฟเพื่อที่จะหารือกับประธานาธิบดียูเครนโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ในวันอังคารต่อไปนะคะอีกด้านหนึ่งทางทำเนียบขาวนะคะก็เปิดบ้านต้อนรับนายกเยอรมนีนะคะโดยเป็นการเจรจาพบกันครั้งแรกของผู้นำทั้งสอง นับตั้งแต่นายกรัฐมนตรีคนใหม่ของเยอรมนีโอลาฟโชลส์เข้ารับตำแหน่งเมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมานะคะประเด็นในการเจรจาเนี่ยคือการหาทางออกเกี่ยวกับประเด็นความตึงเครียดของรัสเซียกับยูเครนและองค์การนาโต้นะคะและทางเยอรมนีซึ่งเป็นหนึ่งในสมาชิกขององค์การนาโต้เนี่ยปฏิเสธที่จะส่งอาวุธไปให้กับยูเครนด้วยเหตุผลว่าขัดกับนโยบายของเยอรมนีที่จะไม่ส่งอาวุธเข้าไปในพื้นที่ซึ่งกำลังเกิดความขัดแย้งอยู่นะคะ ในระหว่างการหารือระหว่างผู้นำทั้งสองเนี่ยทางประธานาธิบดีไบเดนก็กล่าวเน้นย้ำความสัมพันธ์อันใกล้ชิดระหว่างสหรัฐและเยอรมนีนะคะและยืนยันว่าจะทำงานร่วมกันในการป้องปรามความก้าวร้าวของรัสเซียในยุโรปนะคะทางด้านนายกเยอรมนีค่ะกล่าวว่าสหรัฐและเยอรมนีก็เป็นพันธมิตรใกล้ชิดที่จะทำงานร่วมกันในประเด็นต่างๆรวมทั้งยืนหยัดต่อต้านรัสเซียในความขัดแย้งกับยูเครนด้วยนะคะนอกจากนี้ผู้นำทั้งสองก็ยังมีการหารือเรื่องความช่วยเหลือด้านพลังงานให้กับเยอรมนีซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยต้องพึ่งพาก๊าซธรรมชาติจากรัสเซียเป็นหลักด้วยโดยทางสหรัฐเองก็ประกาศไว้ว่าถ้ารัสเซียบุกยูเครนสหรัฐก็จะไม่ยอมให้รัสเซียใช้ท่อส่งก๊าซ Nord Stream 2 ที่พาดผ่านทะเลบอลติกไปยังเยอรมนีและนั่นอาจจะส่งผลกระทบต่อปริมาณพลังงานในยุโรปตะวันตกด้วยเช่นกันนะคะก็ถือว่าเป็นประเด็นตึงเครียดระหว่างประเทศที่เรานำมาอัปเดตกันในวันนี้นะคะ ไปที่สถานการณ์โควิดกันต่อเห็นว่าตอนนี้เอเชียก็เป็นอีกพิกัดหนึ่งที่หลายฝ่ายก็แสดงความกังวลว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อเนี่ยอาจจะพุ่งสูงขึ้นหลังจากตรุษจีนผ่านพ้นไปใช่ไหมคะคุณณัฐพลคะ
ใช่ครับหลายประเทศเลยคุณนิติการสำนักข่าว AP รายงานนะครับว่าประเทศในเอเชียหลายแห่งนะครับกำลังมีผู้ติดเชื้อโควิด -19 เนี่ยพุ่งสูงขึ้นหลังจากเทศกาลตรุษจีนที่เพิ่งผ่านไปนะครับและคาดว่าตัวเลขผู้ติดเชื้ออาจจะเพิ่มขึ้นต่อเนื่องนะฮะในไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านะครับก็เพราะว่าการระบาดของไวรัสกลายพันธุ์โอมิครอนนั่นเองนะครับ หลายประเทศในเอเชียนะครับรวมทั้งจีนมาเลเซียสิงคโปร์แล้วก็ไทยเนี่ยร่วมฉลองเทศกาลตรุษจีนซึ่งเริ่มขึ้นเมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์นะครับสมาชิกของครอบครัวนะฮะประเทศต่างๆเหล่านี้ก็มีการไปมาหาสู่กันแล้วก็ทางเจ้าหน้าที่สาธารณสุขก็กังวลนะว่าอาจจะเป็นสาเหตุของการระบาดเพิ่มขึ้นนะครับ เจ้าหน้าที่ฮ่องกงคุณนิติการรายงานตัวเลขเพิ่มขึ้น614 รายเมื่อวันจันทร์นะครับและคาดว่าตัวเลขนี้จะเพิ่มสูงขึ้นในอีกไม่กี่วันจากนี้นะครับ แต่ก็แสดงความมั่นใจว่าน่าจะสามารถควบคุมได้ครับที่ผ่านมาเนี่ยฮ่องกงใช้มาตรการที่เรียกว่าโควิดเป็นศูนย์นะเหมือนกับจีนแผ่นดินใหญ่ในการที่ควบคุมการไปมาหาสู่ของประชาชนนะแล้วก็การดูแลเรื่องของประชาชนที่เป็นผู้ป่วยด้วยนะครับส่วนที่สิงคโปร์นะฮะทางการรายงานว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อนั้นอยู่ที่เกิน 13,000 คนเมื่อวันศุกร์ที่แล้วนะครับก่อนที่จะลดลงมาเกือบระดับ 7,800 คนในวันอาทิตย์ภายใต้มาตรการที่เข้มงวดของร้านอาหารแล้วก็การชุมนุมการพบปะสังสรรค์กันตามบ้านเรือนนะครับที่ญี่ปุ่นนะฮะมีรายงาน ผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้น เกือบ 90,000 คนในวันอาทิตย์นะครับโดยเริ่มมีการระบาดในหมู่ประชากรสูงอายุอีกครั้งหนึ่งนะฮะทำให้โรงพยาบาลต่างๆนั้นต้องรับผู้ป่วยที่เป็นผู้สูงอายุไปรักษาจำนวนมากนะครับทั้งนี้ญี่ปุ่นนั้นมีผู้รับวัคซีนโควิด -19 เข็มบูสเตอร์แล้วไม่ถึง 5% ของประชากรทั้งหมดนะตัวเลข เยอะสักนิดหนึ่งนะข่าวนี้มีของอินโดนีเซียด้วยนะตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่นั้นเพิ่มขึ้นเป็นกว่า 36,000 คนเมื่อวันอาทิตย์นะครับจากระดับก่อนหน้านั้นเพียง 500 กว่าคนเมื่อเดือนก่อนส่วนผู้เสียชีวิตนั้นเพิ่มขึ้นราววันละมากกว่า 50 คนนะครับ ที่เกาหลีใต้บ้างนะครับเจ้าหน้าที่เตือนนะครับว่าจำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่อาจจะเพิ่ม ทะลุแสนนะฮะเป็น 130,000 ถึง 170,000 คนในช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์โดยขณะนี้เกาหลีใต้เนี่ยมีผู้ติดเชื้อตกวันละไม่ถึง 40,000 คนนะเพิ่มขึ้น 9 เท่าจากเมื่อกลางเดือนมกราคมถ้าดูตัวเลขกันก็จะพบว่าพยากรณ์ว่าจะ ขยายตัวแบบก้าวกระโดดเลยทีเดียวนะส่วนที่ไทยนะหลายคนทราบแล้วแต่ว่าผมก็มีตัวเลขมาเสนอนะครับคือเจ้าหน้าที่รายงานว่าพบผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นมากกว่าวันละ 10,000 คนในวันจันทร์ถือว่าเป็นวันที่ 3 ติดต่อกันนะขณะที่จำนวนผู้ป่วยอาการรุนแรงมีจำนวนลดลงและผู้เสียชีวิต ตัวเลขนั้นค่อนข้างคงที่นะครับรายงานนี้มาจากสำนักข่าว AP ครับ
ก็ยังถือว่าเป็นสถานการณ์ที่น่ากังวลนะคะในหลายพิกัดของฝั่งเอเชียด้วยเช่นกันนะคะขยับมาที่ประเด็นด้านวิทยาศาสตร์สุขภาพกันบ้างเพราะว่ามีนักวิทยาศาสตร์ในสหรัฐนะคะริเริ่มโครงการศึกษาเกี่ยวกับอาการออทิสติกในระดับยีนด้วยความร่วมมือจากเด็กคนหนึ่งค่ะซึ่งเกิดมาพร้อมอาการดังกล่าวด้วยความหวังว่าจะประสบความสำเร็จในการหาหนทางป้องกันและแก้ปัญหาอาการเหล่านี้ให้ได้ซึ่งคุณคมสันมีรายละเอียดมาเล่าให้ฟังค่ะ
ครับเรื่องของออทิสติกนะครับเป็นประเด็นที่สังคมให้ความสนใจมาอย่างต่อเนื่องครับด้วยจำนวนผู้ป่วยที่มีจำนวนที่ค่อนข้างมาก ผู้ป่วยบางคนครับอาจจะดูแลตัวเองได้แต่ว่าบางคนอาจจะต้องมีคนช่วยเหลือไปตลอดชีวิต ตามรายงานบอกนะครับว่าในประเทศสหรัฐมีโอกาสที่จะพบผู้ป่วยโรคออทิสติกหรือว่า ASD มากถึง1ใน 44 คน และเมื่อเทียบสัดส่วนทั่วโลกครับอ้างอิงตามข้อมูลของเว็บไซต์องค์การอนามัยโลกชี้ว่าเด็กจำนวน1ใน 160 คนนะครับมีโอกาสที่จะป่วยเป็นโรคนี้ ในเนื้อข่าวครับมีการหยิบยกตัวอย่างเด็กชายชื่อว่าเจคลิทแวกนะครับมีอายุ 14 ปีตอนเกิดมาใหม่ๆไม่มีอาการอะไรที่แปลกไปครับเพียงแต่ดูเหมือนว่าพัฒนาการของเขาจะช้ากว่าเด็กคนอื่นๆอย่างเช่นเดินด้วยตัวเองไม่ได้จนอายุ 4 ขวบนะครับ หลังจากนั้นอาการต่างๆเริ่มแสดงชัดเจนมากขึ้นอย่างเช่นเจคไม่สามารถพูดได้เต็มประโยคแม้ว่าจะเข้าเรียนชั้นป.1 นะครับรวมถึงตัวเด็กมีปัญหาในการควบคุมอารมณ์ของตัวเอง ในที่สุดครับตอนอายุ 5 ขวบ คุณหมอได้วินิจฉัยว่าเจคนั้นเป็นโรคออทิสติก ครอบครัวของเจคนะครับก็เลยพาเขาไปพบผู้เชี่ยวชาญด้านพันธุศาสตร์ออทิสติกครับอย่างดร.จอห์น คอนสแตนติโนนะครับ หลังจากนั้นประมาณ 5 ปีดร.คอนสแตนติโนได้ทำการทดสอบด้านพันธุกรรม จนค้นพบสำเนาจีนที่ชื่อว่า MYT1L นะครับปรากฏว่าจีนตัวนี้หายไปครับ นักวิทยาศาสตร์เลยเชื่อกันว่าการหายไปของจีนตัวดังกล่าวนั้นเป็นสาเหตุของอาการออทิสติกในสัดส่วนประมาณ 1 ในทุกๆ 10,000 หรือว่า 50,000 รายของผู้ป่วยนะครับการศึกษาที่เกี่ยวข้องกับเจคนะครับยังได้ตีพิมพ์อยู่ในวารสาร Neuron นะครับโดยได้พูดถึงการวิจัยที่เริ่มขึ้นเมื่อประมาณ 3 ปีที่แล้ว นักวิทยาศาสตร์จากมหาวิทยาลัยวอชิงตันครับที่เมืองเซนต์หลุยส์ได้เลี้ยงหนูประมาณ 100 ตัวที่เพาะมาจากสเต็มเซลล์ที่ได้รับจากเลือดของเจค คริสเตียนโคลนะครับนักวิจัยได้ทำการ reprogram เซลล์ใหม่จากเลือดของเจคให้เป็นเซลล์ต้นกำเนิด โดยเซลล์พิเศษเหล่านี้ครับจะสามารถสร้างเซลล์ต่างๆในร่างกายได้ ในขณะที่โจเซฟโดเฮอร์ทีนะครับนักวิทยาศาสตร์ได้ใช้ข้อมูลทางพันธุกรรมของเจคเพื่อปลูกถ่ายพันธุกรรมที่กลายพันธุ์ลงไปในตัวของหนู โดยใช้เครื่องมือแก้ไขจีนนะครับที่ชื่อว่า CRISPR ใจความสำคัญครับก็คือพวกเขากำลังค้นหาว่าจีนต่างๆทำงานอย่างไรทำไมถึงเกิดภาวะกลายพันธุ์ และสิ่งที่นักวิทยาศาสตร์พอจะสรุปได้ในเบื้องต้นนะครับก็คือการที่สำเนาจีนที่ชื่อว่า MYT1L หายไปจะไม่มีผลต่ออายุของผู้ป่วย หมายความว่าไม่ว่าจะมีจีนตัวนี้อยู่หรือไม่ก็ไม่ได้แปลว่าผู้ป่วยจะมีอายุที่สั้นลงนะครับครอบครัวของเจคพยายามที่จะระดมเงินเพื่อมาช่วยสนับสนุนการศึกษาเกี่ยวกับจีนตัวดังกล่าวให้มากขึ้น ปรากฏว่ารวบรวมมาได้ 70,000 ดอลลาร์นะครับนักวิทยาศาสตร์ก็ไปช่วยต่อยอดครับมาเพิ่มนะครับจนได้งบวิจัยมากถึง 4 ล้านดอลลาร์เลยทีเดียว ครอบครัวของเจคพูดไว้ได้อย่างน่าสนใจครับโดยคุณพ่อบอกว่าคนเรามีชีวิตอยู่เพื่อที่จะช่วยเหลือผู้อื่นไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง ส่วนคุณแม่ของเขาครับบอกว่าการเป็นออทิสติกถือว่าเป็นของขวัญที่ล้ำค่านะครับเพราะว่าเราสามารถสร้างประโยชน์ให้แก่คนอื่นๆได้ ส่วนตัวของเด็กชายเจครับบอกว่าการเป็นออทิสติกถือว่าเป็นเรื่องที่น่าภาคภูมิใจครับพร้อมพูดด้วยอารมณ์ขันปิดท้ายนะครับบอกว่าตัวของเขาเองอาจจะมีอายุยืนมากกว่า 100 ปีก็เป็นไปได้ครับคุณนิติการครับ
เป็นมุมคิดที่ น่าสนใจมากเลยนะคะสำหรับครอบครัวนี้แล้วก็ได้สร้างประโยชน์ให้กับคนอื่นๆแล้วก็ครอบครัวอื่นๆนะคะที่ มีปัญหานี้ด้วยเช่นกันนะคะเอาละค่ะส่งท้ายวันนี้นะคะนับถอยหลังกันนะคะก่อนการแข่งขันซูเปอร์โบว์ที่จะมีขึ้นในค่ำคืนวันที่ 13 กุมภาพันธ์นี้ตามเวลาสหรัฐนะคะก็คือตื่นเช้าวาเลนไทน์ตามเวลาประเทศไทยนะคะก็จะมีการแข่งขันซูเปอร์โบว์ครั้งที่ 56 ซึ่งแฟนอเมริกันฟุตบอลก็รอคอยนะคะแต่ว่าอีกหนึ่งไฮไลท์ก็คือช่วงโฆษณาคั่นค่ะและก็โฆษณาก็คือจะมีโฆษณาที่ราคาสูงลิ่วกันเลยทีเดียว ปีนี้ที่ถูกพูดถึงเลยนะคะ ก็คือคู่รักนักแสดงค่ะ สการ์เล็ตต์ โจแฮนสันนะคะ จาก Black Widow และคอลิน โจสนะคะ สามีของเธอซึ่งเป็นนักแสดงแล้วก็นักเขียนที่โด่งดังจากรายการ Saturday Night Live ค่ะดิฉันก็ดูประจำ ทั้งคู่เนี่ยกลับมาร่วมงานบนจอแก้วในรูปแบบของโฆษณาคั่นถ่ายทอดสดการแข่งขันซูเปอร์โบว์ที่จะมีขึ้นในวันที่ 13 กุมภาพันธ์นี้นะคะธีมโฆษณาเนี่ยคือความยาวประมาณ 60 วินาทีโปรโมทระบบผู้ช่วยอัจฉริยะ Alexa คือเป็นวิถีของเรื่องราวประมาณว่ามีคู่สามีภรรยาที่กำลังอยู่ในช่วงการแข่งขันอเมริกันฟุตบอลนะคะ แล้วก็ มีความช่วยเหลือจาก Alexa นี่แหละทำนู่นทำนี่ให้ทุกอย่าง ตอนแรกก็รู้สึกดีแหละอ๋อมี Alexa มาช่วย แต่ว่าก็เริ่มกังวลว่า Alexa เนี่ยจะเข้ามาอ่านความคิดของพวกเขาในชีวิตประจำวันได้หรือไม่ อันนี้เป็นธีมของโฆษณานี้นะคะ ค่อนข้างที่จะเหมือนกับชีวิตประจำวันของคู่รักหลายๆคู่นะคะ ซึ่งทั้งสองคนเนี่ยก็บอกว่าอยากจะให้ เรื่องนี้เนี่ยสะท้อนถึงคู่รักของที่สามารถเข้าถึงได้ ขณะที่โจแฮนสันเองก็คือเป็นดาราดังอยู่แล้วเนี่ยนะคะ เธอบอกว่าถ้าเกิดเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงที่อเล็กซ่ามาอ่านความคิดเราได้ในชีวิตประจำวันเนี่ยเธอคงจะกลัวมาก และคิดว่าคงจะต้องไปใช้ชีวิตแบบ off the grid คือใช้ชีวิตแบบไร้การเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตดูบ้างน่าจะปลอดภัย ส่วนโจเซก็แซวตัวเองนะคะว่าเขาจะลองหลอกระบบ Alexa ว่าพยายามคิดหลายๆอย่างพร้อมกัน Alexa จะได้คิดตามไม่ทันนะคะ ซึ่งคุณภรรยาก็แซวกลับไปว่าอ้าวปกติก็เป็นอย่างนั้นอยู่แล้วนี่นะคะ ก็เป็นมุมน่ารักของทั้งสองคน ย้อนความนิดนึงทั้งคู่เนี่ยร่วมงานกันเมื่อครั้งที่สการ์เล็ตต์ โจแฮนสันไปเป็นพิธีกรรับเชิญในรายการ Saturday Night Live นะคะ แล้วก็แต่งงานกันเมื่อปี 2020 นะคะ มีพยานรักด้วยกัน 1 คน แล้วบอกว่าการมาร่วมงานด้วยกันครั้งล่าสุดเนี่ยเป็นประสบการณ์ที่ดี แล้วก็หวังว่าผู้ชมนับล้านที่ติดจอรอดูอยู่นี้ก็จะสนุกกับโฆษณาชิ้นนี้ด้วยเช่นกันค่ะ นี่ก็ครบถ้วนนะคะ ทั้งสาระและบันเทิงในคุยข่าวรอบโลกกับ VOA Thai นะคะ ก็ยังมีข่าวสารที่น่าสนใจให้ได้ติดตามกันไปอ่านต่อกันได้ในเว็บไซต์ voathai.com และสื่อสังคมออนไลน์ทุกช่องทางของ VOA Thai นะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านและลาคุณผู้ชมไปก่อน ขอบคุณสำหรับการติดตาม สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ